เจ็ดแคว้นที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปแสดงธรรมด้วยพระองค์เอง มีที่ใดบ้าง ภาพ จิตรกรรมพระพุทธเจ้าโปรดพระราชบิดา จิตรกรรมฝาผนังพระที่นั่งพุทไธสวรรย์ เจ็ดแคว้นที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปแสดงธรรมด้วยพระองค์เอง มีที่ใดบ้าง ชมพูทวีปยุคพุทธกาลเรียกได้ว่ามีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก ประกอบด้วยแคว้นมากมายตอนนั้นปรากฏในมัธยมประเทศ แปลว่าพื้นที่รวมใน ว่ามีแคว้นใหญ่ๆถึง 16 แคว้นหรือ 21 แคว้น ภาพประกอบจิตรกรรมพระพุทธเจ้าทรมานยักษ์ที่เกาะลังกา ตามความในคัมภีร์มหาวงศ์พระที่นั่งพุทไธสวรรย์ ทว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปประกาศพระศาสนาแสดงธรรมคำสอนเพียงเจ็ดแคว้นเท่านั้นตลอดเวลา 45 พรรษาที่พระองค์เสด็จโปรดสัตว์และแสดงพระธรรมเทศนา ภาพ ฉากไม้ลงรักประดับมุขพระพุทธเจ้า ปางห้ามญาติ ขนาบข้างด้วยพระอัครสาวก แคว้นทั้งเจ็ดมีดังนี้ 1. กาลีกับโกศล 2. อังคะกับมคธ 3. สักกะ 4. วัชชี 5. มัลละ 6. วังสะ 7. กุรุ ส่วนแคว้นอื่นๆ พระองค์จะส่งพระอรหันตสาวกที่เหมาะสมไปเป็นพระธรรมจาริกประกาศพระศาสนาแสดงธรรมสั่งสอน